ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NK AutoReview ที่นี่เรานำเสนอรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลกอย่างละเอียด พร้อมเจาะลึกสเปคฟีเจอร์และสมรรถนะอย่างตรงไปตรงมาสำหรับวันนี้เราขอพาทุกคนไปรู้จักกับรถ SUV สายลุยที่หลายคนหลงรักกับ Jeep Wrangler รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถที่ยังคงเอกลักษณ์สายพันธุ์ออฟโรดอย่างเต็มขั้น พร้อมอัปเกรดความทันสมัยและความสะดวกสบายให้เหมาะกับยุคปัจจุบันมากยิ่งขึ้น Jeep Wrangler สองพันยี่สิบห้า ยังคงไว้ซึ่งเส้นสายตัวถังสุดคลาสสิกแบบเหลี่ยมคมที่แฟนแฟนคุ้นตาตั้งแต่กระจังหน้า เจ็ด ช่องอันเป็นเอกลักษณ์ไฟหน้าเลดทรงกลมกันชนหน้าหนาแบบออฟโรดแท้ตัวถังยกสูงช่วยเพิ่มความสามารถในการลุยน้ำหรือเส้นทางครุขระได้ดีเยี่ยม รุ่นใหม่มีให้เลือกทั้งแบบ สอง ประตูและ สี่ ประตูพร้อมตัวเลือกหลังคาแบบแข็งถอดเก็บได้หรือหลังคาผ้าใบแบบเปิดโล่งให้ความรู้สึกอิสระขณะขับขี่ ในด้านขุมพลัง Jeep Wrangler สองพันยี่สิบห้า มีเครื่องยนต์ให้เลือกหลากหลาย ตั้งแต่เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตรที่ให้กำลังประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตร และยังมีเครื่องยนต์ วี หก ขนาด สามจุดหก ลิตร ให้กำลัง สองร้อยแปดสิบห้า แรงม้า รวมไปถึงรุ่น Plug-in Hybrid สี่ เอ็กซ์ ที่เน้นการประหยัดพลังงานแต่ยังลุยได้เหมือนเดิม ระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดถูกปรับจูนให้ตอบสนองได้แม่นยำมากขึ้นพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time และ Low Range สำหรับลุยเส้นทางโหดๆ ระบบช่วงล่างของ Wrangler ถูกออกแบบมาให้รองรับแรงกระแทกหนักๆได้ดีเยี่ยมทั้งคานแข็งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมโช้คอัปเกรดพิเศษที่ให้ความมั่นคงในทุกสภาพถนน ระยะยกพื้นสูงช่วยให้มุมไต่และมุมจากยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นหินดินหรือโคลนก็ไม่ใช่ปัญหา ภายในห้องโดยสารของ Jeep Wrangler สองพันยี่สิบห้า ได้รับการยกระดับให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ด้วยหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทางภายในแบบออฟไลน์สำหรับสายลุยโดยเฉพาะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเบาะนั่งหนังคุณภาพสูงพร้อมระบบทำความร้อนในรุ่นสูงสุด และการจัดวางพื้นที่เก็บสัมภาระที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์แอดเวนเจอร์ ในด้านความปลอดภัย Jeep Wrangler สองพันยี่สิบห้า เพิ่มระบบช่วยขับขี่มาให้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบช่วยถอยหลังพร้อมกล้องมองหลังแบบ เอช ดี ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับคนเดินถนน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ซึ่งทำให้การขับจี๊ปไม่ได้เป็นแค่เรื่องขององค์การลุยแต่ยังปลอดภัยและสะดวกในชีวิตประจำวันด้วย อีกหนึ่งจุดเด่นคือความสามารถในการปรับแต่ง Jeep Wrangler ได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งวิน กันชนเหล็กยางขนาดใหญ่หรืออุปกรณ์แคมปิ้งทำให้ Jeep เป็นรถที่สะท้อนความเป็นตัวตนของผู้ขับขี่ได้มากกว่ารถทั่วไป Jeep Wrangler สองพันยี่สิบห้า คือการผสมผสานระหว่างจิตวิญญาณของรถออฟโรดยุคคลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีและความสะดวกสบายในยุคใหม่อย่างลงตัว หากคุณกำลังมองหา เอส ยู วี ที่พร้อมลุยทุกเส้นทางพร้อมความดิบเท่และ feel อิสระ Jeep Wrangler คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง NK AutoReview เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ จากทั้งในไทยและทั่วโลกแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ